ครับผมกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับ อย่างที่เราเกริ่นกันไปเมื่อตอนเบรกเมื่อกี้นี้นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เองนักท่องเที่ยวจีนก็มาเหมือนกับว่ามาก่อเรื่องก่อราวที่แบบมันไม่ค่อยเหมาะไม่ค่อยควรในบ้านเรานะครับ
ครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วก็เขาก็เดินทางมาบ่อยแต่ว่าระยะหลังเนี่ยเขาเป็นเช่าเหมาลำมาเลย
อืมครับ โอ้โหครับ
นะฮะจากเมืองจีนมาที่เชียงใหม่
อืมครับ
เนื่องจากว่าเชียงใหม่ก็เป็นท่าอากาศยานนานาชาติ
อืมครับ
ใช่ไหมฮะก็ลงได้เลยทีนี้มาหนักๆเข้าเนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้น
ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าชาวจีนเขาเนี่ยบางทีระเบียบหรือการปฏิบัติต่างๆ
อืม ครับ
โดยส่วนตัวเขาเนี่ยครับแม้ว่าระยะหลังๆเนี่ยทางการจีนเองเขาก็จะออกระเบียบ
อ๋อใช่ครับ
ปฏิบัติ
ครับเป็นคู่มือ
ในการที่จะให้คนจีนเป็นคู่มือ
ครับ
ในการเดินทางออกไปต่างประเทศ
ครับ
หรือใช้สถานที่สาธารณะไอ้ประเภทที่ขากถุยขากถุยเนี่ย
<laughs> ครับ
ในบ้านตัวเองเนี่ยบอกว่าไม่ได้
อืมไม่ได้ครับ
เพราะว่าไปบางต่างประเทศเขาเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบมีข้อห้ามเช่นเดียวกัน
อืมครับ
ที่เชียงใหม่เมื่อประมาณสัก สองสาม สัปดาห์ที่คุณอิทธิเดชว่านะฮะมันก็ทะลักไปด้วยคนจีน
อืมครับ แล้วทำไมถึงต้องเชียงใหม่อะครับ
ทีนี้เขาก็หนังอันเนื่องมาจากหนัง
อ๋อครับ
Lost in Thailand นั่นแหละ
อืมครับ
ที่เขามาถ่ายทำที่เชียงใหม่ทีนี้คนจีนด้วยความที่มีเงินมาก
อ๋อครับ อืมครับ
มีเงินมากเงินมาเต็มกระเป๋าเนี่ย
อืมครับ
นะฮะ จีดีพี เนี่ยโอ้โหถ้าดูย้อนหลังไปเนี่ยโตเจ็ดจุดแปด
ครับ
เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ครับ
นะฮะเปรียบเทียบกับปีย้อนหลังไปเนี่ยเยอะมากเลย
อืมครับ
คือมีเงินเต็มกระเป๋าเศรษฐีคนจีนเนี่ยมีมากขึ้นแล้วทำไงครับก็ท่องเที่ยว
อืม ครับ หาความสุขแล้วอืมครับ
หาความสุขดูหนังดูละครเขามาถ่ายหนังก็ถ่ายหนังที่เมืองไทย
อ๋อครับ
มาถ่ายเชียงใหม่ศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆสวยงาม
อ๋อครับ
คนจีนก็อยากจะมาสัมผัสแบบจริงๆเลยกับมือดูกับตาเห็นกับมืออยากจะมาก็มากันเต็มทีนี้บางคนเนี่ยมาก็ปฏิบัติบางทีก็ปฏิบัติตามจารีตของคนในท้องถิ่น
ได้เห็นอืม ครับ อืม ครับ อ๋อครับ วิถีชีวิตเขานะครับครับ
นะฮะใช่ครับคือว่าเข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตาม
อืม
บางคนไม่หลิวตาตาม
<chuckles> นึกว่าอยู่ปักกิ่งอยู่
เห็น <laughs> นึกว่าอยู่ปักกิ่งเห็นคูเมืองเนี่ย
<chuckles> ครับ
ปวดมาเนี่ย
ปวดฉี่ขึ้นมาทันทีโอ้โฮ
<laughs> ทั้งปวดหนักปวดเบา
อืม
หย่อนไปเลย
บ้า
อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็การใช้จราจรการใช้ถนนเนี่ยมันไม่เป็นระเบียบ
ครับ อืม อ๋อครับ
นะฮะและก็คนในเมืองเองก็อึดอัดเพราะว่าคนเชียงใหม่เขาเนี่ยเขามีประเพณีของเขา
อืม ครับ อ๋องดงามครับอืมครับ
งดงามต่างๆเนี่ยต่างๆคือเขาทนไม่ได้
ครับ
ขนาด ทางมช.เขาเนี่ยเขาก็มีปัญหาเลย
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าในบทหนังมันจะมีนักศึกษาใส่ชุดนักศึกษาเป็นนิสิตของมหาลัยเชียงใหม่
อ๋อครับ มช ครับผม
เขาก็มีใส่ชุด
ไปเช่าชุดมาเลย
เหมือนนักศึกษาไปเช่าชุดมาไปถ่ายรูปและไปกอดกัน
โอ้โฮครับ บ้า
ทีนี้คนที่เห็นก็บอกว่าเอ๊ะนิสิตเนี่ยไปถ่ายรูปกอดกันมันไม่มีนะในมช.อะไรอย่างเงี้ยและสุดท้ายก็ไปสืบสวนทวนความก็ได้ความว่า
อืม อืมนั่นน่ะสิครับ เป็นนักท่องอ๋อครับ
เป็นนักท่องเที่ยวจากจีนอะไรอย่างเงี้ยมาแบบเนี้ย
อ๋อครับนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับแต่สำหรับต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับยุโรปนี่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากได้นักท่องเที่ยวจีนเหลือเกิน
ครับ ครับ อ้าว
โอ้โหพวกนี้กระเป๋าหนักมากนะครับเข้ามานี่โอ้โหใช้จ่ายปีหนึ่งนี่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เงินเงินเยอะเงินเยอะ
ครับเยอะมากอย่างที่สหรัฐนี่นะครับเขามีสถิติเก็บไว้นะครับปี
ครับ
สอง พันสิบสอง นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเข้าไปใช้เงินในประเทศเขานะครับ เก้าพัน ล้านดอลลาร์เฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะครับคิดเป็นเงินไทยนะครับเอาประมาณสัก
อ๋อครับ
สามสิบสอง คูณละ
ครับ
สองแสน กว่าล้านบาทนะครับ
โอ้โห
เฉพาะนักท่องเที่ยวจีนแล้ว นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไปในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากที่สุดคือคิดเป็นประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
แล้วไปสร้างปัญหาให้เขาไหม
เขาบอกว่าก็มีบ้างครับตามตามประษาของเขานะครับแต่กฎหมายเขาก็ค่อนข้างจะเข้มงวดแล้วก็มีการ
ครับ
บอกล่วงหน้าไปก่อนแล้วว่าห้ามทำอย่างงู้นห้ามทำอย่างนี้นะครับแต่เขาบอกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าคิดกับเงินที่จะได้แล้วเขาปิดตาสักข้างหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาเงินไว้ก่อน
ครับ อ่า <laughs> อ๋อ อ๋อแน่นอนสิยามนี้สหรัฐนี่ก็กรอบพอสมควรนะครับอ่าต้องการเงินจากนักท่องเที่ยวจากต่างชาติพอสมควร
อืม โอ้โหครับครับ อืม ครับ
ใช่ไหมแต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยปิดตาข้างเดียวได้ที่ไหนล่ะสหรัฐ
โอ้ยไม่แทบไม่เอาเลยครับจีนโอ้ยไม่เอา
ไม่ได้เลยครับ
ครับก็ไม่อยากให้เข้าไปด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปทำรุ่มร่ามสักนิดหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับมีการออกมาตรการด้วยนะครับมีการสำรวจมานะครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอยากจะไปเที่ยวสหรัฐอเมริกาเนี่ยอันดับหนึ่งเลยก็คือไปท่องเที่ยวตามเมืองต่างๆที่เห็นในภาพยนตร์นั่นเองนะครับอย่างลอสแองเจลิสนะครับนครนิวยอร์กลาสเวกัสอะไรพวกนี้นะครับนี่อันดับหนึ่งเลย
อืม ครับ ใช่ครับ อ๋อ ครับอ่าครับ ครับ
นะครับส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็คือท่องเที่ยวตามธรรมชาติเช่นอุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับ Yellowstone Park หรือว่า Mount Rushmore ที่เป็นอนุสาวรีย์หน้าประธานาธิบดีสี่คน
ครับ ครับ
นะครับแล้ววิถีชีวิตของชาวอเมริกันนี่แหละคือสิ่งที่คนจีนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอยากสัมผัสมากที่สุดเมื่อก่อนนี้นะครับนักท่องเที่ยวจีนเข้าพักตามโรงแรมนี่โอ้โหตามโรงแรมแบบเอ๊ะจะเอาอะไรกินเป็นข้าวเช้าให้พวกนี้กินดี
อืม
ก็ทำเป็นติ่มซำบ้างละโจ๊กบ้างละข้าวต้มบ้างละกินกับถั่วไข่เค็ม
ครับ ชอบไหม
นักท่องเที่ยวบอกอ้วไม่เอา
อ่าอ้วกกิ้งมาตลอดเลย
อ้วขอไข่ดาวหมูแฮม
<laughs> อ๋อไข่ดาวหมูแฮมเอาแบบฝรั่งเลย
อ่าอ้วอยากสัมผัสฮะ ครับเห็นเนยเป็นถ้วยๆเล็กๆน่ารักน่ารัก
อ่า เอ่อ
อู้อ่าเก็บใส่กระเป๋าบอกเออที่บ้านเขาไม่มีนะครับขนาดนี้เก็บใส่กระเป๋าเขาบอกชอบ
<laughs> มีเก็บใส่กระเป๋าด้วยเหรอ ไอ้ประเภทขี่ม้ายิงปืนเนี่ยพอได้ไหม
โอ้เขาบอกสุดยอดเลยครับ
คาวบอยเนี่ยนะ
ฮะ ไปโชว์พวกโชว์ขี่ม้าโชว์คล้องวัวคล้องอะไรพวกนี้เขาบอกพลาดไม่ได้ต้องไปดูเขาบอกอะไรที่เป็นอเมริกันฉันอยากดูหมด
อันนี้ชอบเลย อ๋อ
นะครับ
มิหน้ามิหน้ามาเมืองไทยนะก็อยากสัมผัสแบบ
อ่า อืม ครับ
เหมือนกับว่าเนื้อแนบเนื้อว่าอย่างนั้นใช่ไหม
อืม เป็นยังไงครับ
ก็หมายความว่า <laughs> จะมาไปเที่ยวในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขา
อ๋อครับ
ก็แปลงตัวเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตไปเลย
อืมครับครับ
ใช่ไหมครับก็ใส่ชุดนิสิตแต่ว่าไม่มีตราไม่มีอะไรหรอก
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
ก็ไปยืนกอดคอบางทีก็ไม่ได้กอดธรรมดามีจวบจวบด้วย
อืม อืม ครับแต่จริงๆแล้ว
อืม
เราเนี่ยเวลาไปเที่ยวเกาหลีก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ไปแต่งตัวแล้วก็นึกว่าตัวเองเป็นพระเอกนางเอกเกาหลีก็มี <laughs> แต่ว่าคือความต่างมันตรงที่ว่าชุดมันเป็นชุดนักศึกษาเท่านั้นเองนะครับมัน
ครับแล้วทีนี้ฝรั่งเขาว่าไงถ้าไปจีนไปเยอะๆไปที่นั่นอเมริกาเนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าบอกว่าอยากให้มามากอย่างพวกศูนย์แหล่งช้อปปิ้ง
ครับ
นะครับเขาบอกตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนครองหมดเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากแหล่งช้อปปิ้งนี่เป็นเงินหยวนนะครับมาจากจีนเลยนะครับ พวก
อ๋อ
แถวเบเวอร์ลี่ฮิลส์ที่เป็นแหล่งที่อาศัยของคนรวยนะครับจะ
ก็เอาหยวนซื้อเลย
อ่าจะมีถนนเส้นหนึ่งนะครับชื่อ Rodeo Drive นะครับถนนเส้นนี้ทั้งเส้นแบรนด์เนมทั้งเส้นครับปรากฏว่าตอนนี้นอกจากรับเงินหยวนแล้วบัตรเครดิตของจีน
ครับ
Union Pay นะครับที่คนจีนเขาใช้กันแพร่หลายเนี่ย
อ่า ครับ
ใช้ได้เลยเมื่อก่อนนี่
อ๋อ
Visa Master เท่านั้น
ครับ
หรือว่า American Express นิดหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ Union Pay ลูดปื๊ดลูดปื๊ดเลยครับ
ครับตามตัวเลขเขาบอกว่าเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีเศรษฐีจีนเกิดขึ้นเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับอืม ครับ โอ้เยอะมากๆครับ
เยอะมากๆเลย นะฮะทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยเวลาเศรษฐีจีนเขาร่ำรวยขึ้นมานะ
อ่า ครับ
คือร่ำรวยสุดขีดแล้วเนี่ย
อืมครับ
ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนไม่อยากอยู่ที่
อืมใช่ครับ
ที่เมืองจีนที่เดิมอ่ะ
ครับ
อยากจะไปเปลี่ยนเหมือนกับอพยพตัวเองไปอยู่ที่อื่น
อืมใช่ครับ
อ่าไปอยู่ยุโรปไปอยู่ออสเตรเลียต่างๆเนี่ย
ครับ
ชาวนาของจีนเนี่ยไม่ไม่ไม่ดูเหมือนว่าชื่อเหมือนจะจนอ่ะ แต่ไม่ใช่พักหลังเนี่ยชาวนาของจีนเนี่ยรวยมาก
อืม อ๋อครับครับ
อ่ารวยมากตั้งแต่ที่เขามีการเปลี่ยนมีการเปลี่ยนจากระบบคอมมิวนิสต์ให้มันมาเป็นอ่ากลายๆเป็นเสรี
อืมกึ่งสังคมนิยมนิดนึงนะครับอ่า
อ่านี่ออกมาเนี่ยคนนี่ก็โอ้โหชาวนานี่มีโอกาสเลย
อืมครับชาวนาเดี๋ยวนี้รถพวกโตโยต้าอะไรไม่ได้กินนะครับ
ครับ
<laughs> ขี้หมูขี้หมาต้องวอลโว่ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
รถญี่ปุ่นนี่เขาแทบจะไม่มองกันแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้พูดถึงเอ่อ เอ่อเรื่อง ที่เราว่ากันไปเมื่อกี้นี้นะครับประเทศยุโรปบ้างนะครับไปกันที่ประเทศยุโรปบ้าง
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายเหมือนกันที่คนจีนเนี่ยเขาก็นิยมไปเหมือนกันนะครับตอนนี้ยุโรปเขามีการรวมกันนะครับว่าจะ ออกมาตรการใหม่และผ่อนผันเรื่องการขอวีซ่าของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ก็ใช่แล้ว
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลาสองสัปดาห์เต็มในการ
ฮะ
พิจารณาเอกสารเท่านั้นนะครับพอพิจารณาเสร็จสัมภาษณ์อีกกี่วันอีกอาทิตย์หนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ขั้นตอนพวกนี้จะตัดหมดเลยไม่เกินสิบวันได้ไปหมด
ครับ อ่า
ทำนองนั้นนะครับ
เห็นไหมใครๆก็รักเมืองจีนปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับใครๆก็รัก
อืม ขนาดนั้น ใช่ครับอืม
แล้วทำไมจะไม่ได้ชื่อว่าจีนจะเป็น ประเทศมหาอำนาจอำนาจของโลกอันดับหนึ่งแทนสหรัฐอเมริกาได้
อืม ก็น่าจะอีกไม่นาน
อีกไม่นานใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผมเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกวันนี้นะครับผมและคุณสุภาพชายก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่เวลาเดิม สิบห้านาฬิกาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Pilipinas, ang West Philippine Sea. Bakit nandoon ang bansang China? Mukhang meron